นี้ เครื่องสูบน้ำนะครับ เสียงดัง เข้าเข้าดีจังนะครับ แต่เวลาเสียงพูดเบา ปีนดอยแล้วนะครับ เบอร์สิบสี่ เป็นไพ่แคป โอ้ยเหนื่อย ช่องรถไฟไทยอยู่ที่ อาร์ บี หนึ่ง สามสี่ครับ เสา หกต้นนะครับ เบอร์สิบสี่ สิบห้า สิบหก ฝนตกทุกวันนะครับ อีกวันสองวันก็เข้าอีกแล้วพายุ ครับก็ เข้ามาทำงานลำบากนะครับ รักทะเล มาชมวิวเช้าๆไปนะครับวิว ทิวทัศน์ที่สวยงาม ของเส้นทางรถไฟสาย เด่นชัยเชียงรายเชียงของ ครับก็วิ่ง ผ่านเขามาตั้งแต่ ชุมทาง เด่นชัย ครับ เด่นชัย เข้าแม่ตีบ ตรงนั้นเป็นอุโมงค์ที่ที่ยาวที่สุด น่าจะระดับประเทศ แล้วก็มาเข้ามาอำเภองาว ครับมาอำเภองาวผ่านอำเภองาวเข้ามา พะเยานะครับ แม่กา ก็เป็นอุโมงค์เจาะอุโมงค์แม่กาอุโมงค์แม่กาก็ สองกิโล สองกิโลเจ็ดร้อยเมตร สองกิโลเจ็ดกับสามกิโล เข้าอุโมงค์แม่กาไปออกหน้า มหาวิทยาลัยพะเยา ออกไป แยกเกษตรสุขเข้าเมืองพะเยา ออกจากเมืองพะเยาก็เข้าไป ภูกำยาว ป่าแดด ป่าแงะ เข้าไปเชียงรายตัวเชียงรายเวียงเชียงรุ้ง อำเภอเวียงชัยเวียงเชียงรุ้งเข้าดอยหลวงไปสิ้นสุดกันที่ เชียงของ ครับสองสามร้อยยี่สิบสามสามร้อยยี่สิบสามกิโลนะครับ ระยะทาง เป็นการสร้างรถไฟที่ ที่ยาวที่สุดในประวัติศาสตร์เคยมีมานะครับ สามร้อยกว่ากิโลตั้งแต่ เด่นชัย ชุมทางชุมทางเด่นชัยจนถึง เชียงของนะครับ ก็แยกเป็นจุดๆไปนะครับส่วนพวกเราก็ได้มาดูจุดอำเภองาวถึง เมืองพะเยา ครับแถวแยกแม่ตำ ก็พยายามบรรยายบรรยากาศ เนี่ยครับเราก็ต้องข้าม เขาลูกนี้ไปอีก ครับก็เจาะเป็นช่องไปนะครับแล้วก็ ใช้ น่าจะเป็น ชัดกรีด ตัดเป็นช่องรถไฟ เสาสิบหกต้นนะครับ อาร์ บี หนึ่งสามสี่ ก็พยายามบันทึกคลิป หน้างาน ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันครับอัปเดตเป็นกำลังใจให้กันนะครับถูกใจกดไลค์กดแชร์ นะครับเส้นทางสายใหม่สาย เด่นชัยเชียงรายเชียงของ เป็นรถไฟสายใหม่ โครงการมี มีเยอะนะครับ นี่ ทาง ทางราง มีไปอะไรอ่ะมีไป มีไปตากไปแม่สอด ครับปีเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองน่าจะเริ่ม จุดจากนี้ก็จะไปอะไรอ่ะเชียงใหม่ครับเป็นรางคู่ไปเชียงใหม่ จาก ชุมทางเด่นชัยเหมือนกันแยกไปเชียงใหม่ ก็ พยายามนำเสนอข่าวสารนะครับ ให้ท่านได้รับชมกันแล้วก็ข่าวทราบข่าวสารกันไปเรื่อยๆนะครับ ปีเจ็ดหนึ่งนะครับท่านผู้ชม เสร็จ ครับ คาดว่าเสร็จ เปิดใช้บริการรถไฟ เส้นทางใหม่ เด่นชัยเชียงรายเชียงของ วิวบรรยากาศรอบๆเนี่ยนะครับ จะนั่งรถไฟชมวิวกันสบายเลยนะครับ รอบเส้นทางรถไฟ เราก็มา หัวสิบสี่เนี่ยนะครับ มาวกเข้า งาน เป็นไพ่แคปให้แปดจุด ครับสี่มุมนอกแล้วก็ center สี่จุดแปดจุด อุปสรรคก็คือน้ำ น้ำยัง สูบอยู่ ก็เลยไม่ได้เข้าไปใกล้เครื่องสูบน้ำก็เลยพยายามหามุมสูงนะครับ ให้ได้ชมวิวกัน แต่ยามเช้า พบกับช่องรถไฟไทยได้ทุกวัน จะเป็นคลิปช็อตสั้นหรือจะเป็นคลิปยาวนะครับก็วันละคลิป เมื่อวานก็พาไป ชมวางคานแถว หน้ามอพะเยาครับ อาร์ บี หนึ่งห้าหนึ่งเมื่อวานเนี่ย เก็บภาพ ที่เพื่อนๆอยากชม ได้บ้าง ไม่ได้บ้าง นะครับถ้างานเยอะๆเราก็ วิ่งตั้งแต่ แม่ตำครับ จากแม่ตำเมืองพะเยามาจนถึงตัวอำเภองาว ห้าสิบกว่ากิโลประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ กิโล แปดจุด นี่ครับบรรยากาศเช้า ให้ท่านผู้ชมได้ชมวิว รอบๆเส้นทางที่เราที่รถไฟผ่านครับก็เป็นเขา ป่า ครับ ขอบคุณ สามพันแปดร้อย ซับสไครบ์ เกือบ สามพันเก้าร้อย แล้วนะครับ เป็นกำลังใจให้กัน ขอบคุณ ทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับที่เข้ามา ให้กำลังใจกันเข้ามาสนับสนุน ครับ เพื่อให้ แอดมินมีรายได้ ครับ บ้างจาก ค่าโฆษณา ไปก่อนนะครับท่านผู้ชมครับก็ประมาณนี้แหละนะครับเนี่ยงานก็ เป็นไฮแคป แปด เราจะลงเหล็กนะครับเหล็กมารออยู่แล้ว โชคดีมีเงินใช้นะครับถูกใจกดไลค์กดแชร์ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ